ในวิดีโอนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการหารายได้จาก True Money Wallet นะครับก็เข้ามาทีละ 15.62 บาทด้วยกันนั่นเองเนาะซึ่งเป็นแอปอะไร เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc กันด้วยนะครับ ในวิดีโอนี้ก็จะมาสอนวิธีการหารายได้หรือไม่ก็หาเงินเข้าสู่บัญชี True Money Wallet นะครับผมนะก็สามารถทำได้ทุกคนนะครับทำฟรีไม่มีค่าสมัคร ไม่มีค่าการสอนงาน หรือไม่มีค่าผูกมัดใดๆทั้งสิ้นเนาะสามารถทำได้ทุกคนทุกเพศทุกวัย ขอแค่มีบัญชี True Money Wallet แล้วก็มีมือถือโทรศัพท์มีโทรศัพท์คนละ 1 เครื่องนะครับผมโอเค ก็แอปนี้ครับก็มีชื่อว่า ก่อนจะไปดูนะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งก่อนแล้วกันเนาะโอเคครับผมนะแอปนี้มีชื่อว่า Buzz Base นะผมนะนี่เลยนะ ตัว B ตรงนี้เลยนะครับทุกคนนะ กดเข้าไปเลยก็แอปนี้ครับก็ถอนเงินมานะครับนี่เลยทุกคนเห็นไหมบิลเข้ามานะ True Money Wallet จาก 15.57 บาทจากอรพินโลสุวรรณรัตน์ ยอดคงเหลือก็ตามนี้นะ 2 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเปิด ในบัญชี True Money Wallet อีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะเห็นไหมวันที่ 1 พฤษภาคม 2563 นะครับ อันนี้ก็วันที่ 29 วันเมษายน อันนี้ก็วันที่ 24 แล้วก็วันที่ 21 นะครับก็ได้รับมา 15 บาท 15 บาท 15 บาท แล้วก็ 15 บาทด้วยกันเนาะใส่ฟรีนะครับผมนะ เดี๋ยวเรากดเข้าไปดูก่อนรายละเอียดของอันนี้นะก็มาจากเขาไม่ได้บอกนะว่ามาจากแอปอะไรนะครับ ในส่วนนี้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปดูใน Buzz Bet กันนะครับผมนี่เลยนะ ก็ Buzz Bet ตรงนี้นะมันมีภารกิจด้วยทุกคนนะ มีภารกิจที่ว่าถ้าใครทำตอนนี้นะครับ สามารถที่จะแนะนำเพื่อนนะครับ แล้วก็ถอนเงินนะครับ ได้จำนวนเงิน 100 บาทนะ ตอนนี้ผมก็ทำได้อยู่ที่ 1,000 บาทเลยทุกคนเห็นไหม 1,000 บาทเลยนะแต่ว่าผมยังไม่ได้ถอนนะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนการถอนอีกทีหนึ่งแล้วก็การทำรายได้ในส่วนนี้อีกทีหนึ่งก็แล้วกันเนาะ ส่วนสำหรับเมื่อกี้ที่ผมทำได้ 15 บาทนะครับ ก็มาจากการที่ผมอ่านข่าวนะครับผมอ่านข่าวก็วิธีการอ่านข่าวสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นนะเดี๋ยวผมจะสอนสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นก่อนนะ ก็ให้เรานะครับผมมาสมัครนะครับ โดยการที่เราล็อกอินนะล็อกอินผ่าน Facebook ก็ได้เหมือนกันผ่านอีเมลก็ได้เช่นกันนะ พอเราล็อกอินเสร็จนะครับให้เรามาที่คำว่า Home นะหรือไม่ก็บ้านหรือไม่ก็หน้าแรกนะแล้วก็มาที่ตรงนี้นะที่เป็น มี1/2นะอันที่จริงคือของเพื่อนๆ ถ้าเพิ่งสมัครมาใหม่มันจะเป็น1/4นะครับ แล้วก็กดที่ตัวลูกศรนะกดไปเลยนะ แล้วก็มันจะมี ให้เรากรอกรหัสแนะนำของเพื่อนนะครับ ก็ให้เรานะครับมาใส่รหัสแนะนำที่มีชื่อว่า B02335506 นะ B02335506 นะครับ คุณจะได้รับคะแนนไปนะครับผมนะฟรีๆนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ากี่คะแนนผมลืมไปแล้วนะเพราะว่ามันนานมากแล้วเนาะ แล้วก็ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับ ก็คือให้เราเปิดดูวิดีโอนะครับ การที่เราดูวิดีโอเราจะได้รับไป 800 คะแนนนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดก่อนนะครับผม โอเคครับผมนะก็กดปิดไปนะครับตอนนี้ก็ได้รับมา200คะแนนด้วยกันนะครับผมนะแอปนี้ครับถอนขั้นต่ำอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมเปิดเข้าไปดูนะครับโอ้มีโฆษณาอีกแล้วนะครับ กดปิดไป โอเค แอปนี้ครับถอนขั้นต่ำอยู่ที่15 บาทนะ15 บาทก็ตามยอดที่ผมถอนออกมาเมื่อกี้เลยนะครับผมอันนี้เลยนะ15 บาทนะครับผมนะก็ตามนี้เลยนะ เป๊ะนะครับผมนะ15 บาทเนาะแล้วก็เราสามารถดูประวัติการจ่ายได้ก็คือดูตรงนี้เลยนะครับผม กดที่ประวัติศาสตร์ก็จะเห็นบิลที่ผมเคยถอนเข้ามาเห็นไหม โอ้โหเยอะแยะมากมายเลยทุกคน แล้วก็อันนี้ผมเคยถอนเข้าสู่ PayPal ด้วยนะครับเมื่อก่อนคือสามารถถอนเงินเข้าสู่ PayPal ด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ถอนเงินเข้าสู่ TrueMoney Wallet นะครับผมโอเคก็ตามนี้เนาะ แล้วก็ต่อมานะครับผมนะก็สิ่งที่เราต้องทำต่อมาคือการอ่านข่าวนะครับก็มากดที่อ่านข่าวเลยนะครับผมนะกดที่อ่านข่าวนะครับมันก็จะมีวงกลมตรงนี้นะครับแล้วก็มันก็จะหมุนเห็นไหม มันจะหมุนนะถ้ามันหยุดเมื่อไหร่นะครับให้เรานะครับเลื่อน นะเลื่อนขึ้นไปเลยนะ เลื่อนขึ้นจนกว่ามันจะหมุนต่อนั่นเองเนาะถ้ามันหยุดเมื่อไหร่ต่อเราก็หมุนต่อนะเราก็เลื่อนต่อนะเลื่อนไปข้างบน จนกว่ามันจะเต็มหลอดนะครับผมนะถ้ามันเต็มหลอดวงกลมเสร็จนะครับเราก็กดตรงนี้นะกดที่ตัวหนังสือนะครับกดเข้าไป อ๋อเขาให้เลื่อนลงไปข้างล่างก่อน เราจะได้รับคะแนนไป30คะแนนนะครับผมในส่วนนี้เนาะ เราอ่านข่าว1ครั้งเราจะได้รับไป30คะแนนนะครับแล้วก็ถอนขั้นต่ำอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือถอนขั้นต่ำก็คือ15 บาทด้วยกันนั่นเองเนาะ แต่ว่าการถอนนะครับผมนะการถอนในส่วนนี้ก็คือว่าเราต้องใช้คะแนนไปทั้งหมด 50,000 คะแนนด้วยกันนะครับในส่วนนี้ 50,000 คะแนน ก็ได้รับ15 บาทนะแต่ว่าถ้าเราถอนขั้นต่ำแค่ 3,000 คะแนนก็คือจะรับแค่1 บาทเท่านั้นเองเนาะ ถ้าเราถอนสูงสุดก็คือ15 บาทจะได้รับไปเลยนะครับ ถ้าเราถอนขั้นต่ำ15 บาทนะก็คือต้องใช้คะแนนไปทั้งหมดก็คือ 50,000 คะแนนนะครับผมโอเคเมื่อกี้ผมสับสนเล็กน้อยเนาะเมื่อกี้กับคะแนนนะครับมันโอเคก็ตามนั้นแหละ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นภารกิจใหม่นะก็คือชวนเพื่อนและรับเงินสดนะ120 บาทก็คือเหมือนภารกิจที่ผมบอกเมื่อกี้เลยนะก็คือว่าเราต้องเชิญเพื่อนนะให้ครบ120 บาทตรงนี้เราถึงสามารถที่ถอนเงินได้นั่นเองเนาะพอถอนเงินเขาจะหักค่าบริการไปนะครับประมาณ20 กว่าบาทนะครับก็จะเหลือไปประมาณ เท่าไหร่ประมาณ90 กว่าบาทนะที่จะเข้าในบัญชี True Money Wallet ของเรานะครับก็สามารถจะไปแนะนำเพื่อนได้เราแนะนำเพื่อน1คนเราจะได้รับไป22 บาทด้วยกันนั่นเองเนาะโอเคตอนนี้ผมมีเงินอยู่ในบัญชีอยู่ที่934 บาทนะครับ ก็การอ่านข่าวก็ประมาณนี้นะครับเราก็สามารถที่อ่านข่าวอื่นๆได้นะยิ่งอ่านมากเราจะยิ่งได้คะแนนมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะอย่าลืมนะครับผมเราถอนขั้นต่ำเพียงแค่ 3,000 คะแนนเท่านั้นเองเนาะก็ถือว่าไม่เยอะมากเท่าไหร่นะเพราะว่า 3,000 คะแนนก็มา1 บาทนะเราสามารถถอนเงินได้1ครั้งต่อวันนะครับ เราถอนเงินไป1ครั้งต่อวันนะครับแล้วก็เงินก็จะเข้าวันอีก2วันนะก็คือพรุ่งนี้ไม่เข้าคือมะรืนนี้เงินจะเข้าต่อมาเนาะเพราะว่าเขาจะโอนเงินประมาณ2วันคือประมาณ48ชั่วโมงเงินถึงจะเข้าในบัญชี True Money Wallet ของเรานั่นเองนะครับ นี่ผมก็เลื่อนไปข้างล่างสุดแล้วก็เดี๋ยวก็จะได้คะแนนแต่แน่น30 คะแนนนะครับโอเคส่วนวิธีต่อมาครับในการที่เราจะทำคะแนนได้ก็คือมาที่คำว่าสะสมแต้มนะครับแล้วก็มันจะมีคำว่าเชิญเพื่อนนะเราจะได้รับ คะแนนจากเพื่อนไป20คะแนน 20% จากรายได้ของเพื่อนทั้งหมดนะหมายถึงว่าเราแนะนำเพื่อนไปแล้วก็ถ้าเพื่อนยังอ่านข่าวอยู่นะครับเราก็จะยิ่งได้คะแนนเหมือนเดิมนะเหมือนที่ผมได้ตอนนี้นะมาที่กระเป๋าสตางค์เราสามารถดูได้เหมือนอันนี้เลยเห็นไหมเพื่อนของผมอ่านข่าวหรือไม่ก็เพื่อนของผมแนะนำเพื่อนนะครับเราก็จะได้รับคะแนนจากเขาซึ่งคะแนนในที่นี้เขาจะเรียกว่าเป็นจุดนะอันนี้ก็ได้รับ6จุดก็คือ6คะแนน60จุดก็คือ60คะแนนนั่นเองเนาะ480จุดก็คือ480คะแนนนั่นเองเนาะซึ่งอันที่จริงคือเพื่อนของเราได้รับไป240คะแนนแต่ว่าเราได้รับ 20% จากเพื่อนของเรานั่นเองเนาะก็จะเท่ากับ480คะแนนนะครับผม แล้วก็มาที่คำว่าสะสมแต้มใหม่นะ ก็คือเราสามารถที่จะหาคะแนนได้อีกก็คือจากกล่องของขวัญเห็นไหม กดที่กล่องของขวัญนะเราก็ต้องดูวิดีโอนะครับผม โอเคครับผมนะหลังจากที่เราดูวิดีโอเสร็จนะเราก็จะได้รับคะแนนไปเพิ่มอีก300คะแนนด้วยกันนั่นเองเนาะก็คือวิธีแรกก็คือเราก็อ่านข่าวจะได้คะแนนวิธีที่2คือเราก็ไปแนะนำเพื่อนวิธีที่3ก็คือมาดูวิดีโอนั่นเองเนาะส่วนวิธีที่4ก็คือมาหมุนสปินนะมันจะมีสปินตรงนี้เห็นไหม กดลงไปเลยนะ ก็กดไปเลยแล้วก็จะมีสปินให้เราหมุนนั่นเองเนาะซึ่งสปินตรงนี้คือมันจะมีรางวัลตั้งแต่300บาท30บาทแล้วก็100คะแนน100คะแนนอันนี้1,000คะแนนนะแล้วก็อันนี้10คะแนนด้วยกันเนาะผมจะลอง ปั่นนะผมมีโอกาสในการหมุนนะคือ 7,199 คะแนนด้วยกันนะครับผม ทำไมปั่นแล้วก็มันไม่หมุนนะ บั๊กกระเป๋าเนี่ย อ๋อมันบั๊กอยู่อ๋อมันบั๊กอยู่เมื่อกี้ โอเคหมุนแล้วทุกคนเห็นไหม นี่คือถ้าเป็นเข้าหน้าแสดงว่าเราเสียนะ เราไม่ได้อะไรเลยนะครับผมในส่วนนี้ นี่ผมได้รับไปแล้วนะครับ10คะแนนเนาะดูดิง่ายมากๆเลยเนาะ ก็ได้รับปอบมาเลยอันนี้ก็คือเป็นหมุนฟรีหมุนฟรีก็หมายถึงว่าเราก็มีโอกาสได้หมุนครั้งอีกครั้งหนึ่งนะถ้าเข้าหน้าหมายถึงว่าเราไม่มีโอกาสได้หมุนนะแต่ว่าถ้าเรานะครับมี ตรงนี้นะครับมีเยอะนะก็คือคูปองมีจำนวนคูปองเยอะเราก็สามารถที่หมุนได้เยอะผมมี 7,000 นะครับก็เลยสามารถที่จะหมุนได้หลากหลายเนาะ ใครที่ได้300บาทนะก็ถือว่าโชคดีเลยนะครับผมในส่วนนี้เนาะโอเคก็การหมุนก็ประมาณนี้นะครับไม่ยากเท่าไหร่เนาะโอเค ส่วนวิธีต่อไปนะครับในการที่เราจะหาคะแนนก็คือวิธีการที่เราไปแบ่งปันนะกดที่แบ่งปันนะครับผม เรากดที่แบ่งปันเสร็จนะ มันก็จะโหลดในส่วนของงานนะ งานนี้ที่นี้ก็คือจะเป็นงาน อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ มันช้าเลยทุกคน ตอนนี้เน็ตผมช้าอยู่นะ <laughs> ขออภัยด้วยครับ เพราะมันช้าอยู่ งั้นก็ข้ามไปก่อนนะ เพื่อนๆสามารถจะมาดูได้ตรงนี้นะ เรามีสิทธิ์ที่จะได้รับไป 1,000 คะแนนด้วยกันนะครับ นี่ก็ดูวิดีโออ่านข่าวก็บอกแล้วนะ อันนี้คือคะแนนฟรีก็คือเป็นโปรโมชั่นของเมื่อกี้ อันนี้ก็คือเป็นคะแนนฟรีของการทำแบบสำรวจก็คือการทำแบบสอบถามนั่นเองเนาะ โอเค เราสามารถที่ไปทำแบบสอบถามได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ กรุณาลงทะเบียนเช็คอินภายใน 30 วินาที โอเค ไม่เป็นไรเนาะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ในส่วนของ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็มายืนยันว่า แอป BuzzBase นะครับ ก็มาอัปเดตใหม่ว่าสามารถที่จะถอนเงินแล้วก็จ่ายเงินยังเหมือนเดิมนะครับ สามารถที่จะหาเงินเข้าสู่ TrueMoney Wallet ยังเหมือนเดิมนะครับผมนะ ใครที่สนใจที่จะเล่นแอป BuzzBase นะผมมีลิงก์อยู่ข้างล่างใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็สามารถที่จะไปสมัครกันได้เลยนะ แล้วก็สามารถไปอ่านกันได้ ไปอ่านข่าวเนาะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ